ที่เราเผาเนี่ยเขาจะไม่โดนไฟโดยตรงนะครับ แต่เราจะเรียกว่าการอบด้วยความร้อนนะครับผมการเผาแบบนี้ก็คือการดูดนะครับ เอาความร้อนมาดูด เขาเรียกว่าดูดให้ไม้กลายเป็นคาร์บอนโดยที่ไม่โดนไฟเลย รูพรุนเขาจะเยอะนะครับ ดังนั้นเราจะเอาไปปรับใช้ได้มากมาย อย่างเช่นถ้าเราเอาไปผสมดินเขาก็จะช่วยเก็บปุ๋ยนะครับผมเก็บความชื้น และต้นไม้ก็จะค่อยๆเอาออกไปใช้ได้ อย่างเช่นเราเอาไปทำเป็นถ่านดูดกลิ่น ทำเป็นถ่านอัดแท่งถ่านหุงต้ม หลากหลายวิธีที่เราจะเอาไปปรับใช้ หลักการของเราเนี่ยก็คือเราต้องการวัสดุที่หาได้ง่ายนะครับผมใช้งานได้จริงนะครับ การเผาที่ไม่ยุ่งยากนะครับผมไม่ได้ใช้เวลานานนะครับผมซึ่งอุปกรณ์ของเราก็จะมี1ครับถัง200 ลิตรที่สามารถเปิดฝาได้นะครับผมและก็ ถัง50 ลิตรนะครับผมประมาณนี้ถัง50 ลิตรนี้เราจะเป็นถังที่เราจะบรรจุวัสดุที่เราจะเผาเป็นถ่าน ถัง50 ลิตรนะครับ เราจะเจาะรูตรงนี้ครับเจาะรู4รูซึ่งเราจะวัดขึ้นมาประมาณ5 เซนติเมตรครับผมรูตัวนี้เจาะเพื่อระบายแก๊สหรือเพื่อระบายความร้อนออกจากเนื้อถ่านถ้าเราไม่เจาะนะครับ1ถ่านจะไม่สุก2ถ้าไม้มันเกิดความร้อนสูงเนี่ยมันจะเกิดการปะทุหรือการระเบิดขึ้นได้นะครับผมนี่ก็คือถังนะครับ ส่วนถัง200 ลิตรนะครับผมเราจะใช้ถัง200 ลิตรที่เปิดฝาได้แบบนี้นะครับ ซึ่งหลักการก็คืออันดับแรกเราก็จะต้องทำการเจาะฝา นะครับผมเจาะฝานะครับผมเราจะวัดประมาณ 10-15 เซนติเมตรขึ้นอยู่กับ ตัวนี้ครับ นี่ก็คือ ท่อใยหินนะครับท่อใยหินตัวนี้เราจะเอามาไว้เพื่อสำหรับดูดอากาศและระบายควันออกนะครับผม จะใช้ความสูงอยู่ที่1 เมตรถึง1 เมตร 20 เซนติเมตร ส่วนถัง200 ลิตรนะครับเราจะทำการเจาะก็คือเจาะรูข้างๆรูตัวนี้เราเจาะไว้เพื่อสำหรับให้อากาศเข้าไปเผาไหม้อยู่ภายในเราจะวัดจากปากถังลงมาที่ประมาณ 20-30 เซนติเมตรหรือ 1 คืบนะครับผมเจาะ8รูนะครับส่วนทางด้านล่างนะครับผมวัดจากฐาน 10 เซนติเมตรครับเจาะ8รู ในระยะห่างที่ใกล้เคียงกันเช่นเดียวกันครับแล้วเราก็วัดขึ้นมาอีก 10 เซนเป็น 20 เซนแล้วก็เจาะอีก8รูในระยะที่ใกล้เคียงกันคือมันจะออกเป็นในลักษณะของสลับฟันปลาแบบนี้จะทำให้ถังนะครับไม่ผุง่ายอากาศเข้าได้พอดีในการอบถ่านแบบนี้นะครับผมหลังจากที่เรานำวัสดุที่เราจะเผาเป็นถ่านใส่ในถัง50 ลิตรแล้วนะครับเราก็เอาถัง50 ลิตรไว้ข้างในถัง200 ลิตรแบบนี้ครับแล้วเราก็ปิดฝา ระหว่างถัง 50 ลิตรกับถัง 200 ลิตรนะครับเราก็จะใช้เชื้อนะครับสำหรับเชื้อนะครับเราควรจะใช้ไม้ที่มีเนื้อใกล้เคียงกันนะครับผมก็อย่างเช่นว่าถ้าเราเผากะลามะพร้าวเนี่ยใช่ไหมแต่เราใช้ข้างนอกเป็นพวกเศษใบไม้ใบหญ้าไหมครับความร้อนการเผาปุ๊บแป๊บเดียวมันก็หมดเราจะใช้กิ่งกระถินครับผมใส่ลงไปรอบๆให้เต็ม หลังจากที่เราจุดแล้วนะครับเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีเพื่อให้ไฟติด เราก็จะทำการปิดฝาครับผม ก็จะใช้ท่อใยหินครับจะมีควันอยู่ที่ไม่เกิน1ชั่วโมงครับเริ่มจากการเผา แบบนี้ครับสิ่งที่ออกไปจะมีเฉพาะเนื้อควันอย่างเดียวจะไม่มีฝุ่น ฝุ่นที่ออกไปจะน้อยมาก จากจุดเริ่มต้นจนให้กลายเป็นถ่านจะใช้เวลาที่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับเนื้อไม้เขาจะกลายเป็นถ่านแต่เราต้องทิ้งไว้ให้เย็นตัวเอง1คืน เราจะไม่ใช้น้ำดับถ้าเราใช้น้ำดับคุณสมบัติของรูพรุนจะเปลี่ยนไปในตอนที่ว่ามันยังมีความร้อนอยู่ทำให้รูพรุนเนี่ยมันตีบลง เนื่องจากว่าคุณสมบัติของเขาก็คือรูพรุนเยอะแตกตัวง่ายนะครับผมเราทุบแค่นี้ครับนะครับผมประมาณนี้แค่นี้ขนาดนี้ถือว่าใช้ได้แล้วครับผม
ถ่านที่เราพบเมื่อสักครู่เนี่ยจะมี3ขนาด 1 ขนาดใหญ่ 2 ขนาดกลาง และขนาดเล็กคือเป็นผงเลย เพราะฉะนั้นก้อนขนาดใหญ่เนี่ยเราจะมาทำเป็นก้อนดูดกลิ่น นะครับก้อนดูดกลิ่น ส่วนขนาดกลางเนี่ยเอาไปปรับปรุงดิน ส่วนย่อยๆเนี่ยเป็นผงๆนะครับจะเป็นถ่านอัดแท่งเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับ